ถึงเราจะไม่ละมันยังไงมันก็ต้องจากเราใช่ไหม ตาโยมต้องพังหูจมูกลิ้นกายใจโยมต้องพัง นะ เราจึงเห็นความพังก่อนพังไง เราจะได้ปล่อยวางเวลามันพังจริงๆเราจะได้ไม่ทุกข์ และเราจะเข้าถึง อมตะธรรมคือความไม่ตายได้ ทำยังไงเราจะ ถอน ความเป็นตัวเราของเราออกจากสิ่งที่แก่เจ็บตาย นั่นคือเราต้องหมั่นดู หมั่นดูใจของเรา รูปพังไปแล้วแต่ความยึดถือของสัตว์ทั้งหลายผู้ยึดติดนั้น ไม่ได้ยึดติดแค่รูป แต่ยึดติดเวทนาด้วยคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาด้วยความจำได้หมายรู้สังขารด้วยความปรุงแต่ง วิญญาณด้วยความรู้แจ้ง รูปพังแต่นามธรรมอีกสี่ตัวยังยึดอยู่ เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ปัญหาคือตรงนี้ ดังนั้นการที่รูปพังหรือกายสัพเพทากายแตกทำลายนั้นยังไม่จบ สังสารวัฏยังดำเนินต่อ วิญญาณจะไปตั้งในนามธรรมอีกสามตัวต่อไป และพระผู้มีพระภาคก็จะบัญญัติว่าสัตว์คือผู้ยึดติดนั้นจะยังอัตภาพให้เป็นไปตาม อารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นอารมณ์ที่ไปตั้งเนี่ย เป็นอารมณ์กุศลหรืออกุศล ถ้าอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหก พูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ อันนี้คติเขาจะได้คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าอารมณ์เขาตั้งอยู่ในกุศลกรรมบทสิบ อัตภาพที่เขาจะได้คือมนุษย์และเทวดา นะ นี่คือการบัญญัติของพระผู้มีพระภาค ตามอารมณ์ที่สัตว์นั้น มีวิญญาณไปตั้งอาศัย พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติว่าถ้าบุคคลเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณโยมกำลังคิดถึงเรื่องใดดำริถึงเรื่องใดนั้นคือวิญญาณโยมไปตั้งที่อารมณ์นั้นแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดขึ้นทุกครั้งที่โยมคิด นึกเรื่องใดก็ตาม ดังนั้นภพไม่ใช่แค่ เราตายแล้วเราได้อัตภาพใหม่ แต่ภพนั้นเกิดขึ้นทุกครั้งที่วิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้น พระศาสดาทรงอธิบายไว้หมด สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทราบแล้วเราจะรู้ว่าธรรมชาติทั้งห้าเนี่ยเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ของใคร เข้าใจแล้วถามว่าได้ประโยชน์อะไร เกิดการปล่อยวาง เกิดการถอนความยึดมั่นถือมั่น ลดความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัว ถูกลดลงไปในบุคคลใด สังคมนั้นมีแต่ความเจริญ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความตระหนี่การหวงกั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น ถ้าต้องการความสามัคคีของหมู่คณะ ให้พยายามลดละ ความตระหนี่การหวงกั้น อิจฉาและมัจฉริยะ ความอิจฉาและความตระหนี่เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง จอมเทพถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมสัตว์ทั่วโลกธาตุมันทะเลาะกันหมด เหตุเพราะอะไร พุทธเจ้าบอกเหตุเพราะทำสองอย่างคืออิจฉาและมัจฉริยะ อิจฉากันตระหนี่กัน และอิจฉาและมัจฉริยะเกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก รักอะไรไม่รักอะไร เดี๋ยวจะทะเลาะกันละ ให้ข้อธรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนมากที่สุดละ อนิจจังทุกขังอนัตตา